ค่ำเพิ่นบ่สิมา
ฮะ
เออ ไปต้อนหลาน
บ่ได้ค่ำแล้ว ไปจักหน่อยก็มา
น้อง
ไปจักหน่อยก็มาแล้ว
มีผู้อยู่เฮือนติ ไปซั่น เอาไปได้อยู่ดู เพิ่นยังบ่ทันอันเทเด้ เพิ่นกำลังอันปูนั่นอยู่
เทียบแล้ว
โอ้ กระเป๋าแล้ว กระเป๋าแบบนี้คักได้พี่น้องเอ้ย แบบบ่ได้เป็นกระเป๋าลาก กระเป๋าอย่างไร กระเป๋าหิ้วเอา
กระเป๋าลงแต่เครื่องบินเอา
แบบว่า เพิ่นเอิ้นว่า เว้าให้เพิ่นว่า
ช่องสาวดาวสวรรค์แม่เพิ่นสิมาเฮ็ดคลิป
อ๋อ
ไปดูคลิป แต่แม่ผู้อันนี้
โอ้ย มีผู้เบิ่งฮอดห้าคนอยู่คลิปนี้นั่น ยังเห็นมัมบ้าอีก
มาแล้วคลิปละลายเนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศ หรือว่าต่างประเทศ สว่างก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่บ้านเนาะ บ่ได้ไปทางไหนดอกมื้อนี้ ป้า พอได้ย่างไผไวไผไวมาคือน้องมะนาวแท้ โอ้ แม่เพิ่น ปานว่าเอื้อยกับน้องเนาะ โอ้ย จำแม่น้องมะนาวบ่ได้ ปานเอื้อยกับน้อง สิไปไสเด้ สบายดีเด้อ
มาบ่มี
โอ้ สวัสดีนะบ่มี สบายดี ค่ำเพิ่นบ่สิมา
ฮะ
เออ ไปต้อนหลาน
บ่ได้ค่ำแล้ว ไปจักหน่อยก็มา
น้อง
ไปจักหน่อยก็มาแล้ว
มีผู้อยู่เฮือนติ ไปซั่น เอาไปได้อยู่ดู เพิ่นยังบ่ทันอันเทเด้ เพิ่นกำลังอันปูนั่นอยู่ เพิ่นก็ไปดินนะ บ่มีเพิ่น ปีนี้เนาะ แม่น้องมะนาวต่างปีกายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพิ่นก็แต่งตัวผู้ปันผู้สาวสักน้อยเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็ลูกเพิ่นก็เซาเลยเนาะ น้องมะนาว หรือว่าน้องเต้าเพิ่นก็เซาแล้ว เพิ่นก็มีจิตมีใจ แต่งตัวเลยเนาะบัดนี้ อีกอย่างก็แบบว่ามีผู้บ่าวน้องเต้าเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ทุกเดือนทุกเดือน ก็พอได้ใช้ได้จ่าย ซื้องัวให้น้องมะนาวหนึ่งตัวว่าซั่น ฝากมาให้เดือนละ 5,000 6,000 ตอนนี้ก็สิไปต้อนหลานสาวมาแต่ฝั่งไทยก่อนเนาะ เพิ่นมาหาก็ฮอดกินนี่ ถามหาน้องชายเพิ่นว่าแจ๊กเลย น้องแจ๊กเพิ่นก็ไปเข้าเฮียน เพิ่นบ่ได้ฮู้ดอกว่าเอื้อยเพิ่นสิมา ถ้าเพิ่นฮู้ก็จัก ย้านเพิ่นบ่อยากไปเฮียนเนาะ ย้านเพิ่นถ้าลัดเอื้อยเพิ่น สมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าว่าผู้ใดมาแต่ไทยนี่ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วนได้ มาต้อนรับเต็มเฮือน <laughs> มาเด้อแม่ แต่ เป็นวิชาคือนอนแง่งอยู่ เจ็บฝ่าตีน โอ้ยเนาะ พ่อจังไม่ได้ไปหน้าได้สันแต่เก่าว่าสิไปหน้า เต็มเฮือนแต่สมัยนี้บ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อีกอย่างกับสมัยนี้เพิ่นก็พอมีเงินมีทองเนาะเพิ่นก็พอได้ซื้อกิน เนาะสมัยแต่กี้นี่บ่ค่อยสิได้กินเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้อยากกินหยังเพิ่นก็ซื้อกินตามร้านค้าหรือว่าตลาดตะลี่เพิ่นก็พอมีเงินมีทอง ซื้อกินเนาะ นี่ก็คือน้าสาวน้องนิงเนาะ เพื่อนใกล้กัน
มาเบิ่งก่อนมาต้อนคนมาหาเงินกันเด้อ
บ่
ต้อนหนุ่มก่อน หลายเช็ดตีนแล้วไปทางไหนแล้ว
บ่มีแล้ว
เว้ย
บ่มีก็ย่างไปแล้ว
นั่งเฮ็ดงานหลายเช็ดตีนตรงนี้เลย
<laughs> เสาเพื่อนมันก็โอ้ยพุ่น คักคือหยังนี่สับลาบอยู่ มาต้อนกินขนมก่อน ขนมมาแต่ไทยซับ
ไม่ มาจะให้ทำต้อนไม่ได้
เทียบแล้ว
โอ้ กระเป๋าแล้วกระเป๋าแบบนี้คักได้พี่น้องเอ้ยแบบบ่ได้เป็นกระเป๋าลากกระเป๋าอย่างไรกระเป๋าหิ้วเอา
กระเป๋าลกแต่เครื่องบินเอา
แบบว่า เพิ่นเอิ้นว่าเว้าให้สมบัติ
ก็ฝากช่องสาวดาวสวรรค์ในปัจจุบันเฮ็ดคลิป
อ๋อ
บ้าบอกไปทุกที่
แต่แม่ผู้อันนี้ผู้เบิ่งดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยมีผู้เบิ่งฮอดหาคนอยู่คลิปนี้นั่นยังเห็นมัมบ้าอีก
มาแล้วที่จะละลายเนี่ยใช่ไหม
เคยเอาหาเงิน
เพิ่นดีดีแจนี่ได้แต่เขาเอิ้นเพิ่นจะง้อจะง้อแต่ละเทื่อ
โอ้ยบ่เอิ้นก็ได้แบบบุ้มบิ่มบ่แท้อันขนมก็แล้วบ่อันนี้
เอามาดูแล้ว
เจ้าโยนไปโยนมาเด้อ
เนาะแนวมันโอ้ย
คืออันว่ายาช่องแท้เบิ่งก่อน
ได้รับได้ดีพอดีเด้อหาเงินหาคำขึ้นมา
ห่านแล้วได้ขนมแล้วก็อวยพรให้คักคือหยังนี่
ไม่ให้ได้เห็นนี่ให้ขึ้นให้เกิน
อันเดียวกับพ่อ
ตู้แล้วกระเป๋าแท้ บ่ได้มีหยังกูถอดทอดปลั๊กมีหยัง ตักให้เบิดแหละ
แต่ว่าเปิดตู้เย็นแม่บ่มี
โจ้เอาจีดอกไปไว้เขาขวดกินไปให้ตู้ตัวมีไปไว้ตู้บูดู
โย่มีที่สั่งน้ำก็เย็นหนาวกินบ่ได้จะสิเสียบไฟไว้เฮ็ดหยัง
ให้กินอยู่หันแล้ว
แต่กับปะคานี่ก็สิ
ใส่ที่สุดอีแล้ว
บ่คืออันตู้เย็น
สบายดีแม่ยาใครแน่ปากนั่น
อันผู้อื่นได้เนาะตู้เย็นแม่แล้วเดี๋ยวเปิดเบิ่งดูมีหยังขนาดน้ำเย็นแล้วก็ยังบ่ได้ใส่วะ
เราอยู่ผู้เดียวเห็นเนาะ
เอาไว้เข็นต้นของพ่อมึง
บ่แกนทานฉันตายแล้วก็คือตาย
ได้แล้วค่ะ ไปให้กินไปชื่อเอาดอก
เชื่อโลด
ใส่มือใส่ช่างว่าใส่สิตายให้อ่อน
ผัวมี
มาต้อนขนม
โอ้สบายดี
สบายดีสาวจ้อย
มาต้อนขนม
บรรยากาศบรรยากาศมาแต่ไทยเนาะแบบนี้
อัน ดวงบ้านไปเนี่ย
อืม
ขนมลูกเบิดเลยซื้อบ้านก็บ่มีแต่มีบ้านไป อยู่รถนี่
ชิมเดี๋ยวนี้เนี่ยแพงเด้อเป็นเชนพูบ่ได้คือปีกายนี่ปีกายอัน10,000นึง
เนี่ยก็ขึ้นเลยดิ
อ้าวเนาะปีกายนี่2024ปีนี้เกิน1,025เลย
เราเฮ็ดเพลงเด้อ
เอา
200
มื้อแล้วเดียวนี่นะ
เราซื้อ
เท่าไหร่ก็แสนไป
ซื้อกันให้เขาอันสมัครนี่
แสนซาวเหรอ200
นี่ได้ขนมแล้ว
มาต้อนขนมบอกอะไร
มาต้อนขนมก็แลกขนม
เอามาต้อนตัวเพิ่นมาใหม่ที่แรกขนม
มาเก่ามีแล้ววันนี้
ขอบใจเด้อ
ไปอยู่โอ้ย แล้วร่ำแล้วรวยไปมื้อหน้ายังหลายก็ดี
ถึงเลขถึงเบอร์เด้อ
มึง มากินกับมันยังก่อน กาแฟก่อน
ได้
กินนะแม่กินเฉพาะ
ถ้าอันนั้นเด้อ ถ้าโยไปแล้วอยู่นะ
ไปใช้ไปชื่อนม
ไปชื่อนม
พาไปกินนม
เออเพิ่นบ่ได้กินนมแม่บ่ค่ะ
บ่ นมคุณ
อ๋อตะแพงสำหรับนมสมัยนี้
200,000 ปลายที่เนาะ
200,000 240,000น่ะได้จัก
ตอนลูก
คนนึง
เพิ่นตั้งบ่อยากให้ลูกกินนมแม่บ่หรือว่าจังได
บ่กิน
มันบ่กินเอง
ที่เขา
โอ้เด็กน้อยสมัยนี้จักขี้เดียดเนาะ
มันยังสิไปอยู่ ว่าแม่มันยังสิไปอยู่
แซ่บบ่จ้อยขนมมาแต่ไทยนะ
แซ่บแล้วนะ
แบบภูมิใจแน่นอนแย่ ลงจากรถเอาไปอ่ะโอ้ยแล้วไม่เห็นยังกระตุยฮะเอ้ากินมา
ไปนะไผกึม
หลอดทางยังตื่น
ว่าสิว่าโอ้ยมาแต่ไทยใหม่งามแท้บ่ว่าเลยโอ้ยดำเห็นยังตุ้ยแท้
อ้วนแท้ว่ะอ้าวแต่คนมันกินแต่มันอ้วนเนาะ
มันสินกเกี่ยวตัว
ตอนไป63ตอนมา70อ่ะ
ได้เราสูงเนาะจำเตี้ย
เออตู้เย็นแม่เจ้าแห้งเป็นเออตืดปานนี้เจ้าชีลงอยู่หรอก
มาเปิดดูตู้เย็นที่แม่มันมีอย่างไง
วันนี้หลังจาก70ก็ยังเหลือ30ปานนั้นเดี๋ยวไป
ขอบใจเด้อ
โทษใจ
อันโทษให้พอวิวเอาไปหนักมาให้ตู้ไม่ใช่
ในตู้เพิ่นว่าเจ็บฝาตีนเพิ่นว่า
เออแล้วคือนอนอยู่คุณเห็นเรามา
อืม
ยังมาได้หรอ
ตีนนั่นยังบ่เช่าเนาะ
ตีนเตะบ่
บ่ตีนพะเนี่ย
มันเหมือนเปล่าแล้วมันเศร้า
ว่าหันว่าไข้เห็ดกังวลเนี่ยเจ็บอีก
นี่เต็มถุงบัดนี้
โย่ว่าจะมุนนะฮะ
ไข่ไอ้ใบไข่ใบมันที่โตแดง
ເປັນ
ອາກາດໜາວກິນຫຼາຍກໍບໍ່
ເພື່ອບັດເອົາໄປໄວ້ອັນ
ບູນວ່າໄປຮັບນະ ບູນ ໄປຮັບ.
ອັນໝວກງາມແລ້ວປິວ
ໝວກ
ໝວກລາວໃສ່
ບອກນະ
ໝວກງາມເລີຍ ມາຈອດເອົາເນາະ.
ຖິ້ມເລີຍບໍ່ນະ? ໂອ້ຍ ສາທຸເດ້.
ລົງຍາກກໍ
ໃຫ້ສາລາເພິ່ນແດ່
ລາວໃສ່ມາເປັນປີສອງປີ ບັດຊິມາເສຍ ເສຍຍ້ອນໄປຮັບອີດາວມາແຕ່ໄທ. ແຕ່ລົດໃຊ້ບໍ່ຈັກຮ້ອນບໍ່ຈັກໜາວເນາະ.
ບັກແຈັກໄອທີ່ອຸດສ່າຫາເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ບັກແຈັກ.
ໂອ້ໂຫ ມີຫຍັງນະ ປີໂປ້ບໍ່ ຄືຂະໜົມ
ຊັອກໂກແລັດ
ຊັອກໂກແລັດສີຊົມພູພຸ້ນມາ
ຂະໜົມຊັອກໂກແລັດສີຊົມພູໃຫ້ບັກແຈັກ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຮູ້ເດ້
ຕຸງຍັງບັກຊຶງ.
ເອີ ໄວ້ເດັກນ້ອຍນະ ເອົາຍາມໜາວຊ້ຳເນາະ.
ກໍວ່າໃຫ້ບັກບຸນເອົາເມືອ.
ເອີ ດຽວເພິ່ນກໍມາແຫຼະ.
ແຕ່ບັກຕຸງໄດ້ຍິນຮູ້ຂ່າວມານະ.
ເຂົາໄຂ້ເຂົາໜາວເດ້. ບັດນີ້ເຂົາກໍມາເອງ.
ແຈັກບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລີຍວ່າຊິມານະ. ເອີ ມັນບໍ່ໄດ້ຮູ້ແລ້ວ.
ເຮັດໃບເດີ ເພື່ອນໄດ້ບັກຕຸງມັນຈະມາບໍ່ມາ ຄັນມັນມາກໍໃຫ້ມັນແດ່ ນີ້ແຫຼະ.
ຕຸງໄໝ.
ຈະເຂົ້າກິນ.
ເອີ ໄດ້ຂະໜົມໄດ້ເມືອກ່ອນບາດນີ້.
ອ້າວ ເອົາເມືອໄວ້ເລີຍ.
ຂອບໃຈ
ມາ
ຂອບໃຈ.
ເອີ ໂທ້ ເຕັມຖົງ ໄປເມືອບາດນີ້.
ໂອ້ ເຮືອນເປັນຝຸ່ນແທ້.
ອ້າວ ປັດໃຫ້ແດ່ກວ່າ ມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນກໍໄດ້. ເຮືອນບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາໄກທາງກໍແບບນີ້ແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນສິນເພັງເດືອນ 2 ເນາະ ຂຶ້ນມາແຕ່ຕັກບາດຢາດນ້ຳ ກໍຊ່ວຍເຕີບ 10 ໂມງ. ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດມື້ນີ້. ທາງພຸ້ນກໍເຮັດທາງບຸນພັນບຸນວັນຢູ່ພຸ້ນ. ທາງງາມງ່ວນມາຂີ່ໃສ່ໄດ້ຈ້ອຍເອີຍ. <laughs> ຊິເມືອໄດ້ບໍ່? ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນນັ້ນບໍ່? ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ກັບພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ.